ครับต่อไปผมจะถามว่าที่ประชุมจะพิจารณาร่างพระราชบัญญัติฉบับนี้ในวาระที่สองโดยคณะกรรมาธิการที่วุฒิสภาตั้งหรือคณะกรรมาธิการเต็มสภาครับ ครับเชิญครับ ที่ประชุมจะพิจารณา ครับท่านมยุรีครับ เชิญครับ
กราบเรียนท่านประธานที่เคารพค่ะ ดิฉันนางมยุรีโพธิแสน สมาชิกวุฒิสภาหมายเลขหนึ่งศูนย์แปด ขอเสนอแต่งตั้งคณะกรรมาธิการวิสามัญเพื่อพิจารณาร่างพระราชบัญญัติฉบับนี้จำนวน ยี่สิบเจ็ด คนค่ะ
ครับ
ขอผู้รับรองด้วยค่ะ
ครับผู้รับรองครบถ้วนครับ จะมีผู้ใดมีความเห็นเป็นอย่างอื่นไหมครับ ครับถ้าไม่มีถือว่าที่ประชุมเห็นชอบตามนี้นะครับ ครับท่านสมาชิกครับโดยที่ร่างพระราชบัญญัติฉบับนี้นะครับประธานสภาผู้แทนราษฎรวินิจฉัยว่ามีสาระสำคัญเกี่ยวกับสตรี เมื่อที่ประชุมมีมติตั้งคณะกรรมาธิการวิสามัญขึ้นพิจารณาดังนั้นคณะกรรมาธิการคณะนี้จึงต้องประกอบด้วยผู้แทนองค์การเอกชนที่เกี่ยวกับสตรีโดยตรง ร่วมเป็นกรรมาธิการด้วยมีจำนวนไม่น้อยกว่าหนึ่งในสาม ของจำนวนกรรมาธิการทั้งหมด หรือมีจำนวนไม่น้อยกว่าเก้าคน ตามข้อบังคับข้อแปดสิบห้าครับ และโดยที่ข้อบังคับข้อแปดสิบสามวรรคสองกำหนดว่าในการตั้งคณะกรรมาธิการวิสามัญเพื่อพิจารณาร่างพระราชบัญญัติ ให้คณะรัฐมนตรีเสนอรายชื่อได้ไม่เกินหนึ่งในห้าของกรรมาธิการทั้งหมด ดังนั้นกรรมาธิการที่คณะรัฐมนตรีเสนอ ได้ จะมีจำนวนไม่เกินห้าคนครับ ขอเชิญท่านรัฐมนตรีเสนอรายชื่อกรรมาธิการครับ
กราบเรียนท่านประธานวุฒิสภา ผมนายพงศ์กวินจึงรุ่งเรืองกิจ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน ได้รับมอบหมายจากคณะรัฐมนตรี ขอเสนอชื่อคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาร่างคุ้มครองแรงงานฉบับที่ พศ ในสัดส่วนคณะรัฐมนตรีจำนวนสามท่านดังนี้ หนึ่ง นายณรงค์ฤทธิ์ วรรณโส สอง นางสาวพรฤดี วุฒิปัญญารัตนกุล สาม นายชนิดคล้ายสัง ขอบคุณครับ
ครับ ท่านรัฐมนตรีได้เสนอชื่อแล้วนะครับสามท่านครับต่อไปขอเชิญสมาชิกเสนอรายชื่อกรรมาธิการครับ เชิญท่าน
เรียนท่าน
เชิญครับ
ประธานครับผมพันตำรวจโทสุริยาบาลสันนะครับสมาชิกวุฒิสภานะครับขอเสนอรายชื่อกรรมาธิการในสัดส่วนของสมาชิกวุฒิสภาจำนวน สิบห้าคน และผู้แทนองค์การเอกชนเกี่ยวกับสตรีโดยตรงจำนวนเก้าคนดังนี้ครับ หนึ่ง นายวิรัต รักพันธ์ สอง พันตำรวจโทสุริยาบาลสัน สาม รองศาสตราจารย์แลดิลกวิทยารัตน์ สี่ นางวราพัฒน์ไพพนรัตน์ ห้า นางอัจฉราณระนอง หก นางสาวจารุณีเลิกปานี เจ็ด นายชินโชติแสงสัง แปด นายเทวฤทธิ์มณีฉาย เก้า นายสหพันธ์รุ่งโรจน์พนิช สิบ นายนรเศรษฐ์ ปรัชญากร สิบเอ็ด นางเจจีระไนตั้งเกรติ สิบสอง นายนิคมมากลุ่งแจ้ง สิบสาม นางการเปรมปรีชิตานนท์ สิบสี่ นางสาว พิญญพัฒน์ สันสนีชีวิน สิบห้า นายเอกชัยเรืองรัตน์ สิบหก นางสาวสุเพ็ญศรีพึ่งโคกสูง สิบเจ็ด นางสาววิไลตันตินันทนา สิบแปด นายบัณฑิตแป้นวิเศษ สิบเก้า ผู้ช่วยศาสตราจารย์สุรชัยพรหมพันธ์ ยี่สิบ นายศักดินาฉัตรกุลณอยุธยา ยี่สิบเอ็ด นางสาวอรุณี ศรีโต ยี่สิบสอง นายเชษฐามั่นคง ยี่สิบสาม นางสุพัชชาสุทธิพล ยี่สิบสี่ นางศิษฎีรุนสิริ ขอผู้รับรองครับ ขอบคุณครับ
ครับผู้รับรองครบถ้วนนะครับจะมีใครเสนอต่างไปจากนี้ไหมครับ ครับถ้าไม่มีถือว่าที่ประชุมเห็นชอบนะครับขอเชิญท่านเลขาธิการวุฒิสภาอ่านรายชื่อกรรมาธิการครับ
รายชื่อกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาร่างพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงานฉบับที่พศ จำนวน ยี่สิบเจ็ด คนดังนี้ หนึ่ง นายณรงค์ฤทธิ์ วรรณโส สอง นางสาวพรฤดีวุฒิปัญญารัตนกุล สาม นายชนิดคล้ายสัง สี่ นายวิรัต รักพันธ์ ห้า พันตำรวจโทสุริยาบาราสัน หก รองศาสตราจารย์แร ดิลกวิทยรัตน์ เจ็ด นางวราพัฒน์ ภัยพนรัตน์ แปด นางอัจนา ณระนอง เก้า นางสาวจารุณี ฤกษ์ปราณี สิบ นายชินโชติ แสงสัง สิบเอ็ด นายเทวฤทธิ์ มณีฉาย สิบสอง นายสหพันธ์ รุ่งโรจนพนิช สิบสาม นายนรเศรษฐ์ ปัชญากร สิบสี่ นางเจียรนัย ตั้งกีรติ สิบห้า นายนิคม มากรุ่งแจ้ง สิบหก นางการเปรมปี ชิตานนท์ สิบเจ็ด นางสาวพิญญาพัฒน์ สันสนียชีวิน สิบแปด นายเอกชัย เรืองรัตน์ สิบเก้า นางสาวสุเพ็ญศรี พึ่งโคกสูง ยี่สิบ นางสาววิไล ตันตินันทนา ยี่สิบเอ็ด นายบัณฑิต แป้นวิเศษ ยี่สิบสอง ผู้ช่วยศาสตราจารย์สุรชัย พรหมพันธ์ ยี่สิบสาม นายศักดินา ฉัตรกุล ณ อยุธยา ยี่สิบสี่ นางสาวอรุณี ศรีโต ยี่สิบห้า นายเชษฐา มั่นคง ยี่สิบหก นางสุพัชชา สุทธิพล และ ยี่สิบเจ็ด นางศิษฎี รุนสิริ
ครับที่ประชุมจะกำหนดเวลาแปรญัตติภายในกี่วันครับ
กราบเรียนท่านประธานที่เคารพ กระผมนายเจียศักดิ์ชูความดีสมาชิกวุฒิสภา ขอเสนอกำหนดเวลาแปรญัตติภายในเจ็ดวันทำการตามข้อบังคับขอผู้รับรองด้วยครับ
ครับ ท่านสมาชิกครับมีสมาชิกเสนอกำหนดเวลาแปรญัตติภายในเจ็ดวัน ตามข้อบังคับนะครับ โดยมีผู้รับรองถูกต้องมีสมาชิกท่านใดขัดข้องหรือมีความเห็นเป็นอย่างอื่นไหมครับ ครับถ้าไม่มีถือว่าที่ประชุมเห็นชอบครับขอบคุณท่านรัฐมนตรีขอบคุณท่านผู้ชี้แจงและคณะกรรมาธิการครับ